ไอ้เชฟ เฮงเฮงไม่ต้องขึ้นยืนสองเลยยืนสองเลยนะ เราบอลไม่นานนะขยับหนึ่งสองออกขยับหนึ่งสองออก นะ ช่วยกันเฮ้ยช่วยกันวิ่งช่วยกันไล่นิดเดียว เสมอไม่ได้แล้ว เดิน มาเลย
หนึ่งสองสาม ธนาคารลอย
ไปเลยไปเลย เช็ดใหม่ใหม่เช็ดเรื่อยๆเช็ดเรื่อยๆเฮ้ยมองบอลด้วยมองคนด้วยเฮ้ย ช่องดูช่องด้วยดูช่องว่างด้วยดูช่องว่างด้วย เอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อนไม่ต้องไม่ต้องเร่งเออไปไปเคลื่อนที่เคลื่อนที่ เช็ดบอลก่อนเกมเกมไปรับบอลกับมันก่อนไปใกล้ๆอย่าหนีอย่าหนีมาก่อนเออให้มันมองเห็นก่อน เอาไว้ก่อนเกียร์นั่นแหละนั่นแหละแบบนั้นแหละ เฮ้ยนั่นแหละ ขึ้นมาขึ้นมา เฮงดูดูข้างบนด้วยดูข้างบนด้วย
วงระดับอ่ะ
ไม่เป็นไรขยับไป
ตูดอ่ะ
เช็ดไปที่คิดก่อน เก็บไว้ก่อนเกียร์เก็บไว้ก่อน ถอยมาจากเกมก่อนเกมถอยมาเกมถอยล่างบนล่างซ้ายเลยเกม เกียร์ขยับให้หน่อย ไปไปตลอดเกียร์ไปตลอดก่อน เกมเกม ไปล่างนะมาเกียร์แล้วเดินมาปิดช่อง
เอา ตัวใส่ไป
ก่อนเดินมา
ใจใส่
ให้ก่อนเร็วเคลื่อนที่เคลื่อนที่เฮ้ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ เฮ้ยข้างบนนะข้างบนนะไอ้ก้าเข้ามาหน่อยดิ เยอะ อย่าเดินเดิน อย่ามาเป้าก่อนเจ้าอย่ามาเป้าก่อนมาเป้าก่อน เกมเกมอย่าเพิ่งหนีมันเรียกก็อย่ามาเป้าดูช่องว่างดูช่องว่างช่องไหนนั่นแหละอย่ารีบดิเจ้า ไม่เป็นไรถอยไปถอยไปเอาใหม่ไม่เป็นไรดีแล้วดีแล้ว เจ้าอย่ารีบดีหนึ่งสองโอเค
นมที่ลูกกินอาจหวานเกินไป อยากให้ลูกโตสมวัยเติมด้วย ไม่นิวทริชูไม่ใส่น้ำตาลทราย
เกม ให้แล้วไปให้แล้วไปให้แล้วไป
เปิดแอป Google
ดูขวาด้วยดูขวาด้วย
ค้นหาร้านพิซซ่าใกล้ฉัน
ช่องไหนเคลียร์ช่องไหนช่องไหน
อืม ร้านนี้น่ากิน
ถอยมาก่อนถอยมาก่อน
เลื่อนลงมาเพื่อเลี่ยงช่วงเวลาที่คนเยอะ ใช้คำตอบทุกคำถามด้วย Google
เคลียร์ ไม่เป็นไร ถอยมาเฮงถอยมาก่อนเฮงถอยมาเอาก่อนไม่เป็นไรเอาใหม่ เดินไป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  เดินเลยเดินเลย เยอะเยอะถอย เฮ้ยมาเอาก่อนเกมเกม ระวังนะระวังนะยืดก่อนยืดคนหนึ่งยืดคนหนึ่ง ถอยไปเกมเกมถอยไปก่อนเกมถอยไปเอาก่อนเฮ้ยกล้าถอยไปรับก่อนถอยไปรับก่อน เอาก่อนกล้าเอาก่อน เกมมาเกมยืดมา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  ช่องไหนดูนะดูช่องช่องไฟนะดูช่องไฟนะ เยอะเยอะ อย่ามาเล่นแปลกเลย อย่าแฟกดิ อย่าไปดิไปดิ เฮ้ยพี่บ้าเดี๋ยว ไม่เป็นไรไปยืนแล้วไปถอยไปถอยไป เฮงถอยเร็วเฮง ไอ้เรือไม่ต้องถอยดูตัวบนเฮ้ยมีข้างล่างแล้วข้างล่างสองตัวแล้ว เดี๋ยวถอยมา พอ เดี๋ยวเดี๋ยวดูตัวบนด้วยดูตัวบนด้วยเฮ้ยมูมาดิเฮง เฮียถ่ายมาถ่ายมาถ่ายมา โอ้ไม่ไอ้เฮีย เก็บเงยหน้า ได้ไหมเทียบใหม่เทียบใหม่นั่นแหละไป เดินไปเดินนิ้วเร็วเร็ว ไม่เป็นไรเอาใหม่ใหม่ดีแล้วดีแล้ว เฮ้ยถอยเร็วดิเฮง เฮียแฟกมาซ้ายมาซ้ายมาเห็นไหม เดินมาดิเดินมาดิ
มาเจ้าว่ากูหน่อยมันยังจานเอา แต่กูตั้งข้าวเหนียวเลย
มาเฮ้ยขี่มาเขียวบีมา ไอ้นิวไปเล่นบอลหน่อยมันตาม ย่าย่าขยับ ย่า ย่าเข้าไปก่อน ย่าย่าเฮ้ย
เออนุ่งกางกู กางกูอ่ะ
มิวมิวไปเก็บก่อน เฮ้ยถอยไปถอยไปจัดเก็บไปก่อน ข้างหลังนะข้างหลังมีแล้วมิว ได้แล้วได้แล้วเดินมาเดินมา เฮ้ยไม่เรื่องเอาก่อนเรื่องตรงกลาง เฮ้ย อย่าออกมาออกมาออกมาเห็นก่อนเชีย ได้ไหมไงหน้าก่อนไงหน้าก่อน เฮ้ยออกข้างไปดีเขาอยู่นี่เราขวาดิเขาอยู่ท้ายอ่ะ เฮ้ย ให้ไก่เขียวฟังก่อนเชีย ไปไปไอ้เกียร์ไปดีบาบอลขวางหน้าประตูหน่อยเกียร์ โย่พอพอมิวพอ
ถอยเลยรอสัญญาณรอสัญญาณไม่เหลืองถอยเลยรอ
เฮงเฮงเฮง เฮ้ยเก็บก่อนดิก้าก้าเก็บก่อนดิ ย่าย่าแบกกันหน้าลายเลย ไปเล่นเลย ไป เฮ้ย บังเลยดิเฮ้ย เกมมาเล่นใหม่มาเกม เฮ้ย ย่า เฮ้ยข้างหน้าเฮ้ย ไปรีบาวอนถอยหน้า เกม เฮงไม่ต้องถอยไม่ต้องถอยเดินไป เดี๋ยวกล้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไปข้างในเข้าไปข้างใน น้ำหน่อย
เชียร์เชียร์
ย่า
เชียร์
ย่า
เชียร์
ย่า เดี๋ยวก่อนรอแป๊บนึง ไม่ต้องไม่ต้องพลิกนะเวลา เวลาไปรับมองข้างหลังเวลาเขาเข้าหาเราจะรู้ว่าเขามาแรงไม่แรง เดินรับให้ แล้วก็ยิงตัวเปล่าออก มาแล้ว มองก่อนด้วยมาดิเดี๋ยวมันห่างกันไหม ยังไงหน้าก่อนเงยหน้าด้วยเงยหน้าด้วย เกพาหน่อยพาหน่อย ถ้าให้แล้วไปก่อนดิ แจกน้ำด้วย มายืนรับก่อนเฮ้ย รับเร็วๆกว่านั้นตั้ม ตั้มมองเลยตั้มไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอามายืนมายืนมา ดูข้างล่างนะบิว เดินดูด้วยดูด้วย เฮ้ยเฮ้ยของใครวะเนี่ยเขียวเดินมาก่อนเขียว เขียวจ้องก่อนจ้องก่อนนั่นแหละพอพอเดี๋ยวเขาเดินเดี๋ยวเขาเดินพอเขียวพอ ไป ซ้ายนะซ้ายนะเขียว เรียกไปเฮ้ย เดี๋ยว ถอยมาก่อนถอยมาก่อนถอยมาก่อน เดินมาบิว ไปมาบิวพาไป โอ้ยเรียกมันเลย เฮ้ย เฮ้ยเข้าไปข้างในเฮ้ยเข้าไปข้างในก่อนไปเข้าเข้าไปข้างในก่อน ไอ้นี่ไม่ต้องถอยเยอะนะไม่ต้องถอยเยอะนะปล่อยมาเลยข้างล่างอ่ะ ตามเงยหน้าเงยหน้า เดินมาเดินมาเดินมา เดี๋ยวเร็วเฮ้ยยิงเร็ว ตามไปเลยตามไปตาม ตามไม่ต้องถอยไม่ต้องถอย มาเรียกมาเรียกมา ดีมาเฮงไม่ต้องออกมานะ ไม่ต้องถอยเดินไปเฮงเดินไปเดินไปไปเขียว ไม่ต้องถอยนะ เซฟเซฟเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะทำอะไรก็ทำ ไปเลยเฮงเรียกเรียกเลยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยอย่าเพิ่งหนีมาเอาก่อนเดิน เดี๋ยว วนเลยหน้าไป มารับบอลก่อนมาเฮ้ยมามา มารับบอลก่อนดิ มามา
ไปไปไป
เฮงถอยไปก่อนเฮงถอยไปก่อน ผ่านไปแค่ โย่ซ้ายดูซ้าย ดูซ้ายหน่อยเฮ้ย ไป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 เฮงเฮงซ้ายบน เดินมาก่อนเดินมาก่อน ตามตลอดนะตามตลอดนะ กล้ากล้าเดินให้หน่อย กล้าสองสองนะสองสองนะ มาเปลี่ยนมาเร็วเร็ว ไอ้เกียร์บังบังแล้วเก็บบอลเยอะๆนะ เฮ้ยไอ้มิวไปเก็บบอลตามๆก่อนอย่าเพิ่งหนีนะ ไอ้ก้าอย่าเพิ่งหนีมานะก้ามาเอามันก่อนก้าอย่าหนี เรียกมันเรียกมัน ยืดไปเกียร์ เยอะรีบทำเยอะ เฮ้ยไม่ต้องถอยเพชรเลยเพชรเลยเพชรเลยก้าเยี่ยมเพชรเลย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยไม่ต้องถอยนะเพชรบนเลยนะ เรียกเรียกเลยไปเรียกบอลเองไปเรียกบอล ให้ก่อนให้ก่อนให้ เงยหน้าหน่อยเลย อยู่ไปเรียกเล่นเร็ว โผล่มาเชียร์ เชียร์ช่องไหน เอาก่อนขวาก่อนแล้วเอาอยู่ ถอยมาก่อนมามามาเอานิ้วมา นิ้วมาเฮ้ยดูตัวก่อนนะ เฮ้ยเลยนะ เฮ้ย ถอยไปถอยไปถอยไป เดี๋ยวถอยไปดิ เห็นไหมเห็นไหม มาเร็วมาได้มาได้เยอะมาเลย เพลงช้าๆเพลงอ่ะให้ให้ นั่นแหละ ไม่เป็นไรไปทีไปทีไปเขียวเขียวไอ้เขียวเขียวมาใกล้ๆก่อน เดี๋ยวมาใกล้ๆก่อนมาใกล้ๆก่อน โยกก่อนขวาขวาเกมถอยหน่อย ดีมาเฮงดีมาดีมา ไอ้เก็บ เฮงเฮงไม่ต้องขึ้นทีมสองเลยทีมสองเลยนะ ลงครับพี่ เฮ้ยเธอช่วยกันช่วยเลยเลย ครับพี่ พอดีตาดีหน่อยมันยังเกี่ยวเก็บไปบ้านเลยพี่ ที่กำลังเล่นที่เขียว ไม่ผมเนี่ย เดี๋ยวผมโทรหาพี่ครับครับพี่ เร็วรีเบก่อนรีเบก่อน เร็วเร็วเร็วดูตรงกลางด้วยเร็ว เฮงเฮงไอ้เฮงเฮง พอพอพอ เฮ้ย เก็บมาเล่นก่อน เก็บมาเล่นเก็บมาเล่นไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไอ้เชียร์เชียร์ไม่บัง